สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 3 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเป็นยังไง อยู่กันด้วยความรัก ความอบอุ่น การมีน้ำใจซึ่งกันและกัน การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะนะคะ ทั้งอยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัว ใช่ไหมคะ มีความรักต่อกัน มีน้ำใจต่อกันนะคะ ปฏิบัติตนที่ดีต่อกัน อย่างเด็กอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ อยู่อย่างมีความสุขเป็นยังไง แกล้งกันได้ไหมคะ ไม่ได้ ทำร้ายกันได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ จะต้องเป็นยังไงคะ มีน้ำใจซึ่งกันและกัน รักเพื่อน มีอะไรรู้จักแบ่งปันกัน สามัคคีกัน เล่นด้วยกันอย่างดี ใช่ไหมคะ อย่างอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน อยู่อย่างมีความสุขเป็นยังไง ที่บ้านมีใคร มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย มีน้องๆ มีพี่ อยู่กันหลายๆ คนเลย เราก็จะมีความสุขกันในครอบครัว อยู่ด้วยกันรักกัน ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วการสร้างความสุขในครอบครัวให้เด็กๆ เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย พี่ ใช่ไหมคะ คุณป้าคุณน้า โอ้ เยอะแยะเลยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เราก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอน เวลาผู้ใหญ่บอกอะไรก็ต้องฟัง แล้วนำไปทำไมคะ ปฏิบัติ แค่นี้เองเด็กๆ ก็สามารถสร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวได้แล้วนะคะ ยังไงแล้วนะคะ นำไปปฏิบัติที่บ้านเป็นเด็กดี อีกไม่นานจะเปิดเทอม เราก็จะมาเจอกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ คิดถึงเด็กๆ ทุกคนเลย ยังไงแล้วสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ